แกงคั่วหอยขม ใส่ชะอมกับใบชะพลู แกงคั่วแห้งๆ นะจ๊ะทุกคน แกงคั่วแห้งๆ ลองชิมดูสิ อร่อย มาจ้ะ กินข้าวกัน แกงหอย ข้าวมีหมูส้มชิ้น แกงหอยใส่ใบชะพลู แล้วก็ใส่ชะอมหน่อย แกงคั่วแบบแห้งๆ อร่อย อร่อย เค็มไปนิด นิดเดียว แกงคั่วหอยขม ใส่ชะอม ใส่ใบชะพลู แกงคั่วแบบแห้งๆ จ้ะ อร่อย ขอบใจแกงนะเนี่ย อร่อย ใบชะพลูมันน้อยไปหน่อย ใส่เยอะๆ ก็ดี ไปเก็บมามันมีก็แก่ๆ ด้วยเนาะ ไม่ค่อยมี อันนี้ครบแล้วใช่ไหม ไม่ลืม เติมข้าวอีกนิดนึงแล้วนะจ๊ะ